ครูไม่เคยหมดหวังและสิ้นหวังหลังจากได้เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดสิ่งหนึ่งที่จักรวาลจะทดสอบคุณถึงเวลาที่คุณจะดิ่งลงนะฮะ นอกจากการที่คุณเจอแรงกระทบแล้วถ้าแรงกระทบด้านแย่มาปั๊บแล้วคุณเผลออยู่กลางๆ ไม่บวกไม่ลบจริงๆคนเราไม่มีไม่บวกไม่ลบค่ะแค่อยู่เฉยๆก็ลบแล้ว <laughs> จริงๆมันลบลงไปแล้วล่ะแล้วถ้าเรารู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตเรากำลังดิ่งลงอันนี้ ตืดๆเลยนะคะห้ามเด็ดขาดห้ามคิดว่านี่เป็นชะตาขาลงของเราห้ามเปิดเพลงเลยค่ะชะตาขาขึ้น ห้ามเด็ดขาด ห้ามพูดกับตัวเองว่า อย่านะ อย่าคิดว่าตัวเองกำลังดวงตกนะอย่าคิดว่าตัวเองคิดลบคุณจะตกเลยหรือว่ากูไม่ได้ยอดวะหรือกูทำไม่ได้วะประเภทนี้ห้ามเด็ดขาดห้ามพูดกับตัวเองเด็ดขาดคุณต้องรู้สึกว่าคุณอะคู่ควรกับสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่แล้วเป้าหมายนี้เหรอฉันคู่ควรแม่งเป็นไปได้ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่าลดความฝัน ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นห้ามบอกว่าเป็นไปไม่ได้ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่ารู้สึกว่า กูดวงตกอ่ะห้ามเด็ดขาดห้ามปล่อยสัญญาณด้านนั้น ปล่อยสัญญาณอย่างเดียวว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นฉันดีมากเสมอไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นจักรวาลกำลังพาฉันไปสู่สิ่งที่ดีกว่าไม่ว่าสถานการณ์อะไรตรงนี้เกิดขึ้นฉันรู้เลยว่าฉันจะได้ของ